สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงชัดไหมคะ เสียงไม่ชัดหรอ โอเค วันนี้เราไม่มีที่ตั้งกล้องก็เลยแบบวาง ราบพื้นไปเลยอะ่ะ มันจะได้ยินเสียงไหมซูชิอุนี่ทำอะไรซูชิมาทักทายพี่ๆคำอุ้ยอุนี่โอ้ยอุนี่อุนี่ โอ้วุ่นวายสุดๆโอ้ยอุนี่ สวัสดีค่ะ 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 ทำอะไรกันอยู่คะ อะไรนะเรามองไม่เห็นเลยอะโอ้ my god คิดถึงซูชิ น้องหมาน่ารัก อูนี่กับซูชิน่ารักใช่ไหม หัวฟูมาก มีละครคู่เข้มไหมมีค่ะ on air เดือนหน้านี้ เอ๊ะเดือนนี้สิ พรุ่งนี้คือเดือนหน้าแหละ ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้แหละค่ะ on สิ้นเดือนหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทวินร่างฉันวิญญาณเธอเล่นกับเข้ม ตอนนี้ก็มีที่ on air อยู่ก็คือ 30 เพิ่งเริ่มต้นก็ไปดูกันได้นะคะ Disney Plus Hotstar ถ้าเราวางเนี้ยเราจะมองไม่เห็นแล้วว่าคอมเมนต์มีอะไรบ้าง มีใครได้ดู 30 เพิ่งเริ่มต้นบ้างไหมคะ พี่มุกนอนกี่ทุ่ม นอน ที่ 1 ตี 2ประมาณนั้นนะคะ ติดมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วีคหน้า 4 ตอนสุดท้ายแล้ว นี่กำลังนั่งแบบแกะตุ๊กตาอยู่ แกะออกมาจากกล่องแล้ว แต่ว่าแบบ ยังไม่ได้แกะถุง ยังไม่เห็นว่าข้างในคืออะไร ชะ มันคืออะไรให้ถ่าย ลาบูบู แอบรอ เดี๋ยวเราจะเปิดลาบูบูให้ดูนะ มาดูกันว่าข้างในคืออะไร สีน่ารักจัง สีฟ้า สู้ๆค่ะท่องไว้ขันติ ขันติ ขันติ โห เปียก เฮ้ยขอบคุณค่ะ น้องแมวมาเต้นดุกดิกในหัว แป๊บนะทุกคน ขอเช็ดน้ำก่อน คราวหลังจะไม่วางน้ำไว้ตรงนี้แหละ อ่ะ นี่ขอบคุณนะคะ หนูแฮมสเตอร์ขาลุย ขอหยุดไลฟ์แล้วไปเช็ดน้ำก่อนได้ไหม พี่เคยอยู่ชมรมกล้าแผ่นดิน ใช่ค่ะ สมัยเด็กๆ ขอบคุณนะคะ ตาโตมาก <laughs> มีใครชอบกินรถด่วนไหม นี่ขอบคุณนะคะ มีใครชอบกินรถด่วนไหม ชอบรถด่วนมากสงสารบุษบาเหรอคะ สงสารบุษบาเหมือนกันค่ะตอนอ่านเรื่องก็แบบ สงสารบุษบามากๆเช่นกัน นี้ห่าวค่ะ บุษบา รอดไหม EP หน้า ไม่บอกทุกคนต้องไปดูกันเอาเองนะคะว่าบุษบารอดหรือเปล่า อูนี่ทำอะไรเนี่ย จบสวยไหม spoil ไม่ spoil ไม่บอกเดี๋ยวทุกคนไม่ไปดูทำยังไงล่ะ บุษบาเก่งมาก อุ้ยน่ารัก เฮ้ยขอบคุณนะคะ กดหัวใจส้มให้ด้วยนะทุกๆคน อูนี่ต้องการอะไรเนี่ย อูนี่อย่าอย่าอย่าขอร้องวุ่นวายมาก โหหน้าจะใหญ่กว่าแม่แล้วลูกไป ไป หนูกินรถด่วนโชว์เลยเมื่อกี้หนูก็กินตอนที่ไลฟ์ PK กับพี่แบงค์อะ ทุกคนไม่เห็นนะดิว่าเป็นรถด่วน พี่มุกมีแผนจะไปออกงานที่ไหนไหม ตอนนี้เหรอคะมียูเรนัส โอ้ my god ลืมชื่อจังหวัดอะไรนะ ขอไปเช็คก่อนนะ ไม่ก็เข้าไปดูใน mookda Station ก็ได้นะคะ คือตอนนี้เสียงแย่มากเพราะว่า เป็นไซนัสเมื่อประมาณ2 วันก่อนเสียงไม่มีแบบขึ้นจมูกอูอีอูอีมากจะหายใจไม่ค่อยออก ลำปางใช่ไปลำปาง สุราษฎร์นครศรีลำปาง ใช่ไหม ใครรู้ตอบที ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะมีประมาณ3ที่ที่เป็นของยูเรนัสคลินิก ก็ไปเจอกันได้ค่ะที่นั่นเลย ขอโทษหนูเป็นคนแบบความจำแบบ แย่มากๆ หนูไม่เห็นพี่นานมาก พี่ต้องไอ้หนูต้อง follow พี่ค่ะ หนูถึงจะเห็นพี่ วิขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆสติกเกอร์ที่ส่งมาให้เลยนะคะ รีวิวกระเป๋าด้านหลัง ไม่รีวิวอะไรแล้ว เดี๋ยวโดนปิดกั้นอีกไม่เอาแล้ว กลัว กลัวว่าแบบเดี๋ยวแบบเปิดหรือแบบโชว์อะไรโดยไม่ตั้งใจเดี๋ยวก็โดนปิดกั้นแล้วอยู่ดีๆคนดูก็หายไปอีก ช่วงนี้ถ่ายละครไหมถ่ายเสร็จหมดแล้วค่ะ30ทาง Disney Plus Hotstar ค่ะ จริงๆดูง่ายมากเลยนะคะ แค่แบบ โหลดแอปมาแล้วก็เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากดูแบบระยะเวลาแค่ไหนเราก็เลือกตามใจเราแล้วหลังจากนั้นเราก็ดูได้หมดเลย แต่ว่าในทีวีบางเครื่องของแบบ เราจะไม่พูดชื่ออะไรแล้วนะเรากลัว <laughs> ทีวีมันก็จะมีโหมดที่แบบมันมากับทีวีอ่ะเราก็แค่กดตรง Disney Plus แล้วมันก็จะ ดึงเราเข้าระบบ ตัวจริงปะ ตัวจริงค่ะ <laughs> ง่วงหรือยังยังไม่ง่วงค่ะ แต่ว่าเสียงมันแบบช่วงนี้แบบเสียงมันอื้อๆมันไม่ค่อยสบายมันหายใจไม่ค่อยออก คุณโบด ผมทรงนี้เท่มาก เอาจริงๆเพิ่งไปตัดผมมาค่ะ เพิ่งไปเล็มไม่ได้ตัดแบบขนาดนั้น เล็มความยาวออก เพราะผมยาวมาก ซูชินอนแล้วเหรอ ซูชิยังไม่นอน ซูชิ ฮูนี่ มาแล้ว พอแล้วพอแล้วไปกลับกลับโอ้ยเจ็บอูนี่เจ็บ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 อูนี่ อุ้ย อูนี่ไม่ดื้อไปไปไปไม่ไม่ไม่ ไปเลย มาแบบนี้ไม่เอาไป อย่าไปเลยไม่น่ารักเลยไปไป ไป ไม่น่ารักเลยอูนี่ ไป เจ็บอะอูนี่มาถึงก็ข่วนมือเลยอะไม่น่ารักเลยอูนี่อย่าทำแบบนี้ขอร้อง พี่น่าจะชอบกินซูชิมาก ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นผลพลอยได้มา ที่หมาชื่อซูชิและอุนิ เพราะเป็นสองสิ่งที่เราชอบ คิดว่าถ้ามีตัวต่อไปก็จะซื้อส้มตำ แต่ใจก็คือแบบ ชื่อทูน่าดีไหม ซูชิอุนิส้มตำตอนแรกคิดอย่างนั้นเลย แต่ก็แบบ หรือจะซูชิอุนิทาท่า ทูน่าทาท่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่โคตรชอบแล้วก็เลยแบบ แต่ส้มตำก็ชอบมากเหมือนกันก็เลยแบบ ใจมันแบบเลือกไม่ได้จริง ทุกคนว่ายังไงระหว่าง ทูน่า แต่ ถ้าทูน่ากับ ส้มตำ ไม่เอาไม่ชื่อตำไทยเพราะว่าเราชอบกินตำลาว ทูอะไรนะทูตำ ขอสองพยางค์เพราะว่า เอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักมากอะไรเนี่ย คือจริงๆยังอยากให้ทั้งสามตัวมันคล้องจองกันอยู่ไงแต่ใจคือแบบชอบกินส้มตำอ่ะ แต่ถ้าจะคล้องจองมันก็ต้องเป็นทูน่าไง ทูน่ากับมาม่า แซลมอน แซลมอนก็ชอบแต่ว่า ชอบทูน่ามากกว่า ตอนแรกอาจจะคิดในใจแล้วอากามิ ชื่อยาวไปไม่ได้ต้องสองพยางค์ ตำบักฮู ชอบตำลาวอ่ะ ดังงู รถด่วน เอ็นดูน้องนะคะ เอ็นดูหมาตัวต่อไปถ้าจะต้องมาอยู่ในครอบครัว แต่ละชื่อคือสู้ชีวิตมาก เธอจะเลี้ยงอีกเหรอ ก็แอบคิดอยู่นะแต่ก็พอเถอะสองตัวก็พอแล้ววุ่นวาย มี2ตัวค่ะ ชื่อซูชิอุนิ มีแมวไหม ไม่มีค่ะ แต่ว่า ที่บ้านอะมีเยอะ แบบพี่ชายที่บ้านในหมูอะไรเงี้ย ก็จะมีเยอะหน่อย เพราะว่า เยอะเลยอะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ตัว มีเมื่อก่อนอะเยอะ ถ้าหมาชื่อส้มตำเรียกหมาว่าตำตำเหรอคะ ไม่ ก็เรียกว่าส้มตำ ส้มตำ ส้มตำอย่างนี้ไง ยังแสดงอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แบบปิดกล้องแล้วไง เป็นช่วงพักผ่อน พรุ่งนี้ไลฟ์อีกไหม ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆก็แล้วแต่ ช่วงอะ ถ้าสมมุติว่าแบบอยู่เงียบๆ มีจังหวะเวลาว่างก็จะไลฟ์ เพิ่งเห็นว่า ไอ้หุ้ยหัวใจเป็นสีดำอ่ะเลิศชอบ ใช่ไหม มันส่งเป็นสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ย เป็นแบบ เป็นสีเข้มขึ้นเลิศชอบ คิดถึงมอดอเหรอคะ เหรอคะพี่ปา ทวินใกล้อ่อนแล้วค่ะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะเดือนหน้า เดือนหน้าได้ดูกันแน่นอนทางช่องวัน 31 นะคะ ดูมาทุรโลกัน7รอบแล้ว แสดงว่าสนุกขอบคุณค่ะ เลิกไลฟ์ตอนไหน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้วเนี่ย เรามาแบบเซฮายทุกๆคน กินน้ำเสียงดังมาก ทางช่องวัน 31 นะคะ เรื่องทวินร่างฉันวิญญาณเธอก็ on air เดือนหน้า เสียงน้องหมากินน้ำค่ะ ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้ ใครตีกลองไม่ใช่หมากินน้ำค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่มุกไม่ไลฟ์กับพี่แบงค์หรอ เมื่อกี้ไงไลฟ์แล้ว ชิชิ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไปแล้ว รู้สึกว่าไลฟ์นานแล้ว เริ่มไม่รู้แล้วจะพูดอะไร ขอบคุณน้องตะวันค่ะ ฝันดีนะคะทุกๆคน ช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ชวนมางานอีเวนต์เดือนหน้า ก็ชวนทุกๆคนมาอีเวนต์ยูเรนัสเดือนหน้าด้วยนะคะ ก็มีประมาณ 3 จังหวัดที่เราไป แต่ขออภัยที่จำจังหวัดแบบชัวร์ๆไม่ได้ มีนคร ลำปาง กับจังหวัดอะไรนะอีกหนึ่งจังหวัด สุราษฎร์ ค่ะ 3 ที่นี้ ก็ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ สุราษฎร์ 12 สุราษฎร์วันที่ 12 นี้นะคะ มีแพลนไปหาดใหญ่ไหม ถ้าตอนนี้ยังนะคะ ได้ดูเขมจิราไหม ได้ดู teaser อยู่ค่ะ อลังการมาก เดี๋ยวจะไปติดตาม เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกๆคน มองไม่เห็นเลยอะตอนเนี้ย แม่หนิงไลฟ์อยู่เหรอ แม่น่าจะทำงานอยู่นะ โอเค ไปจริงแหละ bye บุย Good night นะคะทุกๆคนฝันดีนะคะ ฝากติดตามละคร 30 เพิ่งเริ่มต้น ฝากติดตามซีรีส์ 30 เพิ่งเริ่มต้นด้วยนะคะ แล้วก็ทวินร่างฉันวิญญาณเธอก็ได้ดูกันแล้วเดือนหน้าฝากติดตามกันด้วยแกทางช่องวัน 31 จ้า บ๊ายบาย